สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมก็จะมีเพลงนะครับมาสอนท่อน intro กันนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงเจ้าถนนนะครับผม เพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ของ G minor นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานก่อนนะครับ ในช่วง intro นี้ก็น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็น lick solo นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ อ่านะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันทีละโน้ตนะครับ ช้าๆนะครับ โน้ตแรกนะครับที่ใช้เล่นนะครับจะอยู่ที่ สายสามนะครับ ช่องที่สามนะครับ จะเป็นโน้ตสั้นนะครับ ถ้าผมพูดคำว่าโน้ตโน้ตสั้นนะครับ ก็ จะเล่นสั้นๆนะครับ แบบนี้ เล่นแล้วก็หยุดนะครับ หยุดโดยการ ยกนิ้วมือซ้ายขึ้นนิดนึงนิดนึงก็ได้นะครับ หรือว่า ใช้ปิกมือขวานะครับ แตะก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ยกขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ให้เสียงหาย เป็นโน้ตสั้นนะครับ โน้ตแรกสายสามช่องที่สามนะครับ นะครับ แบบนี้ ต่อไป สายสองช่องที่ หกนะครับ สไลด์มาแปด นะครับ ก็จะเป็น ต่อไปนะครับ สาย สองนะครับ ช่องที่ หกนะครับ แล้วก็แปด แล้วก็สายหนึ่งช่องหก แล้วก็สายสองช่องหก นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ นะครับ เล่นจริงสัดส่วนโน้ตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสาม ช่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็แปด โน้ตสั้น นะครับ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ และเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ นะครับโน้ตสั้นโน้ตสุดท้ายนะครับ ต่อไปสายสามช่องที่ห้า นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเล่น Hammer On นะครับ บวกกับ Pull Off นะครับ สายสามนะครับช่องที่ห้านะครับ Hammer On มาเจ็ด แล้วก็ Hammer On จาก ช่องห้ามาเจ็ดอีกนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ Pull Off นะครับก็จะเป็น ครั้งแรกนะครับก็จะเป็น Hammer On ครั้งที่สองจะเป็น Hammer On กับ Pull Off รวมกัน แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับลากโน้ตออกมาที่ช่องสามนะครับสายสาม ก็จะเป็น อ่านะครับ Hammer On แล้วก็ Hammer On Pull Off รวมกัน แล้วก็ลาก นะครับ นะครับต่อไป สายสามช่องที่ห้า แล้วก็สไลด์มาเจ็ด นะครับเราก็จะได้ท่อนแรกแล้วนะครับของ intro นะครับ เดี๋ยวผมเล่นรวมกันให้ดูนะครับทั้งหมดใหม่นะครับ นะครับอันนี้ก็คือ รอบแรกนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรอบที่สองนะครับ สายสามช่องที่สามนะครับโน้ตสั้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ สายสองนะครับช่องหกสไลด์มาแปด แล้วก็หกสายสอง แล้วก็แปดสายสอง แล้วก็สายหนึ่งช่องหกโน้ตสั้น นะครับ ก็จะเป็น นะครับ แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็สายสามช่องเจ็ด สายสองช่องหก แล้วก็สายสองช่อง แปดนะครับ โน้ตสั้น นะครับสังเกตว่า จะเล่นเหมือนรอบแรกเลยนะครับผมจะต่างกันที่ท่อนจบนะครับ แต่ว่า จะต่างกันที่โน้ตสั้นด้วยนะครับรอบสองจะไม่เหมือนรอบแรกนะครับ ช้าๆใหม่นะครับ รอบสองนะครับ นะครับ เมื่อกี้ถึงตรงไหนนะครับ ผมก็งงนะครับ น่าจะถึงตรงนี้นะครับ อ่า ถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สายสามช่องที่ห้านะครับ นะครับ เล่นเหมือนกันเลยนะครับ ผมกับรอบแรกนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ อ่า สายสามช่องห้านะครับ hammer on มาเจ็ด แล้วก็ hammer on pull off แบบนี้นะครับ ครั้งแรก hammer on ก่อน ครั้งที่สอง hammer on pull off รวมกัน แล้วก็ลากโน้ตออกมาที่ช่องสามเหมือนเดิมนะครับ สายสามนะครับ ก็ ก็จะเป็นนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายสามช่องสอง แล้วก็จบที่สายสี่ช่องที่ห้า โน้ตตัว G นะครับ นะครับ ก็จะเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ อ่า ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อน intro เพลงเจ้าถนนนะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมเพลงนี้ก็หวังว่าทุกคนคงเล่นได้นะครับ เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรมาฝากนะครับ คอมเมนต์ติชมหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม อ่า เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ